มักจะมีคำพูดให้กับหนังไทยบู๊บู๊ของไทยเราอยู่เสมอนะครับว่าเป็นหนังระเบิดภูเขา เผากระท่อม แต่วันนี้ผมจะให้ดูฉากบู๊ไล่ล่า ที่ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องระเบิดภูเขา เผากระท่อมนะครับ ก็เป็นหนังในยุค 35 มม พากย์เสียงในฟิล์มนะครับ ถ้าเป็นหนังบู๊ในยุคหนัง 16 มม พากย์สดๆนะครับ ก็มักจะเป็นการดวลแบบหมัดต่อหมัด จนมีคำกล่าวว่ามิตรมือหมัด สมบัติมือมีด ยุคนั้นถ้าจะดวลปืนกัน ก็จะเป็นปืนสั้นนะครับ เรียกว่ายิงกันสนั่นจอแบบ ไม่หมดลูกกระสุนสักทีนะครับ จากยุคปืนสั้นก็มาถึงยุคปืน M16 นะครับ ซึ่งใส่กันแบบไม่ยั้งนะครับ จนมาถึงยุคที่เรียกว่าเป็นระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับ ก็ทำให้คนที่ดูหนังไทยเริ่มจะรู้สึกว่าเบื่อๆกับ มุกแบบนั้นแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีหนังบางเรื่องนะครับที่ ทำคิวบู๊แบบนี้แหละครับ แบบที่โลดโผนนะครับ แทรกเข้าไปในหนังบู๊ที่ตนเองสร้างนะครับ วันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูสัก 7 เรื่องนะครับ เรื่องแรกนี้ปี 2009 ครับ เรื่องเพชรตัดเพชร ซึ่งเป็นหนังแนวบู๊ของสหการภาพยนตร์ไทย โดยคุณปริญญาทัศนียกุลนะครับผู้กำกับ 3 ท่านนะครับฉากนี้เป็นฉากเปิดตัวพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับ ซึ่ง นี่คุณลือชัยนฤนาถครับ จะต้องมาไล่ล่ากันนะครับ แล้วก็ จะต้องทำให้มิตรชัยบัญชาในฉากแรกนี้หายไป เป็นหนังที่โด่งดังมากนะครับ แล้วก็ทำรายได้สูงสุดให้กับโรงหนังเฉลิมเขต โดยเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 เมษายน ปี 2009 นะครับ แต่ละฉากนั้นเรียกว่าดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็สมจริงสมจังนะครับ ไล่ล่ากันนะครับ จริงๆ ไล่เยอะกว่านี้นะครับ ผมตัดให้ดูสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะให้กระชับนะครับ ถ้าถามว่าเพชรตัดเพชรมีคิวบู๊แบบใช้หมัดต่อหมัดนะครับ หรือว่าปืนต่อปืนยิงกัน มีครับ แต่ว่า นั่นเป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีหนังเรื่องอื่นเคยทำ เพชรตัดเพชรนี่มาแนวแปลกนะครับ เห็นไหมครับ ใช้วิธี ถ่าย ช่วงนี้รถจะต้องเสียหลักนะครับ เห็นไหมครับ คนดูในสมัยนั้นก็ลุ้นกันนะครับ ยิงแล้วครับ อดินันท์สิงห์หิรัญนะครับ ยิงไปที่ยางนะครับ รถยางแตกครับ มิตรบัญชาก็ต้องประคองรถนะครับ แล้วก็ต้องเป็นไปตามบทบาทครับ รถพุ่งลงเหวครับ แล้วก็ รถก็ต้องระเบิดนะครับ แล้วชื่อหนังเพชรตัดเพชร ก็จะขึ้นมาตรงที่ไฟกำลังลุกท่วมรถคันนี้แหละครับ อีกฉากหนึ่งครับนี่คุณชนินนะครับ ถูกยิงครับ เห็นไหมครับ วันนี้ผมจะให้ดูในฉากที่เป็นเรื่องไล่ล่ากันทางรถนะครับ ลงไปในน้ำครับ คุณเกชาเปลี่ยนวิธีนะครับ ขับรถเบนซ์นะครับ มีรถตามหลังมานะครับ ก็ยิงกันนะครับ ระเบิดครับ ดักไม่ให้รถคันหลังมานะครับแต่ว่าบนฟ้ายังมีครับเฮลิคอปเตอร์ครับ นี่ปี 2009 นะครับของคุณปริญญาทัศนียกุลนะครับเป็นหนังบู๊ซึ่ง โด่งดังมากๆนะครับเพชรตัดเพชรนะครับใครยังไม่ดูก็ต้องหาทางดูนะครับมีทั้งแผ่น DVD แล้วก็แผ่น CD นะครับ วันนี้ตัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า นี่คือฉากบู๊ไล่ล่านะครับ นี่ถ่ายทำที่พื้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อปี 2009 นะครับยังเป็นที่ว่างเปล่านะครับคุณลือชัยนะครับทิ้งระเบิดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับ ดักที่จะไม่ให้รถของคุณ เกชานั้นรอดพ้นนะครับเรื่องที่2ครับ สมบัติเมธานีวิ่งมาครับกระโดดหลบรถครับเมื่อหลบได้ก็กระโดดเกาะประตูรถเบนซ์เลยนะครับแล้วก็ถูกลากออกไปแบบนี้แหละครับ โอ้ เฉียวครับ คุณเสริมพันธ์สุทธิเนตรเป็นคนขับนะครับ เห็นสมบัติโหนเกาะติดมานะครับ ก็เตรียมตัวแล้วครับชนต้นตาลต้นนี้แหละครับสมบัติกระโดดหลบครับ แล้วก็สมบัติไปขโมยรถคันนี้แหละครับ
อ้าวรถเราเฮ้ย
ขโมยรถคันนี้มาได้ทีนี้ก็ไล่ล่ากันในดงตาลนี่แหละครับ เห็นไหมครับ นี่คือคิวบูของหนังไทยเรื่องหนึ่งนะครับถ้าบอกชื่อไปแล้วท่านจะตกใจนะครับว่า ชื่อเม้นหาบูกันขนาดนี้เลยนะครับ นี่คุณเสริมพันธ์สุทธิเนตรนะครับขับรถเบนซ์หนีนะครับ สมบัติเมธานีก็ขับรถสปอร์ตไล่ตามนะครับคอยดูวิธีบี้กันนะครับ ปึ้งชนไปแล้วครับโอ้กระจายครับ ชื่อหนังอย่าเพิ่งรู้นะครับแต่เป็นหนังที่ออกฉายเมื่อปี 2515 นะครับที่โรงหนังเพชรรามานะครับดูนะครับวิธีถ่ายทำ โอ้ดงตาลนะครับ ชนโอ้โห เรียกว่ากันคนดูลุ้นนะครับสมัยนั้นนะครับ ดูฉากนี้ครับ เหินแล้วครับรถเบนซ์ ตึ้งโอ้โห รถสปอร์ตของสมบัติก็ตามมานะครับ เห็นไหมครับยังเห็นเป็นสมบัติเป็นคนขับนะครับ ถ้าช้าๆอย่างนี้เขาจะใช้ตัวจริงแหละครับแต่ถ้าแรงกว่านี้อาจจะใช้ stand-in นะครับดูนะครับ เวลาดูในโรงหนังนี่กลัวรถจะวิ่งพุ่งชนต้นตาลจริงๆเลยนะครับเพราะว่าจะหักหลบยังไงพ้นนะครับ บี้กันแล้วครับ ออกสู่ถนนแล้วนะครับ ก็ยังไล่กันอยู่เรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปแล้วครับรถเบนซ์วิ่งนำหน้านะครับ สมบัติก็ไม่ยอมครับ ขึ้นสู่ถนนหลวงครับ ก็บี้กันตลอดทางนะครับ โอ้โหรถสมบัติเสียหลักครับเห็นไหมครับเสียหลัก เสียหลักจะเป็นยังไงครับเหยียบก้อนหินครับเห็นไหมครับ รถพลิกคว่ำครับ รถสมบัตินะครับ กระเสือกกระสนออกมาจากรถ ด้านคุณเสริมพันธ์สุทธิเนตรนี่เห็นแล้วยิ้มนะครับ <laughs> สบายกูไปละ <laughs> วิธีดูครับฉากนี้ครับไม่น่าเชื่อครับ รถคันมันเล็กยังไงไม่รู้สมบัติยกรถนะครับ เอาละครับ กลับมาคืนสู่สภาพเดิมนะครับเปิดประตู แล้วก็เข้าไปนั่งแล้วขับเหมือนเดิมแหละครับตามครับต้องตามทั้ง <laughs> ไม่ค่อยมีสภาพแต่ไปทางลัดครับ ก็ลัดออกไปแล้วก็จะไปเจอกันละครับผมตัดไว้เห็นแล้วนะครับลัดออกมาแล้วครับรถเบนซ์วิ่งทางนี้นะครับ รถเบนซ์วิ่งตามถนนหลวงสมบัติโผล่ครับ แล้วก็รถจะเฉี่ยวกันตรงนี้แหละครับ นึกออกไหมครับว่าเป็นหนังเรื่องอะไรครับบางท่านอาจจะคุ้นๆนะครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ออกแผ่นซีดีไปแล้วนะครับเพียงแต่ว่าในแผ่นซีดีนั้นภาพจะไม่สวยเท่านี้นะครับภาพแค่ อยู่ตรงกลางนะครับ เรียบร้อยครับคุณเสริมพันธ์นี้ครับนางเอกของเรื่องครับคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยานะครับ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าแม่อายสะอื้นนะครับของคุณชุติมาสุวรรณรัตน์นะครับ ชื่อหนังรักๆเศร้าๆนะครับแต่เวลาทำคิวบูนี่ เรียกว่าฉกาจฉกรรจ์นะครับสำหรับฉากนี้นะครับหนังเข้าฉายครั้งแรกวันที่ 27 ธันวาคมปี 2015 ครับ อีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องที่ 3 ครับคอยสังเกตซ้ายมือนะครับจะมีโรงหนังอยู่นะครับน่าจะเป็นโรงหนังเพชรรามาที่ประตูน้ำนะครับเพราะว่าจะไป สัมพันธ์กับที่ สะพานอันนี้แหละครับที่สมบัติเมธานีจะขับรถขึ้นสะพานนะครับนี่คุณสะอาดเปี่ยมพงสารครับเป็นฉากไล่ล่านี่คุณสุริยาชินพันธ์นะครับผมตัดเอาให้เห็นฉากที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้แหละครับ เหินครับ ปึ้ง คุณสุริยาก็เหินครับแต่ว่าเป็น stand-in ทั้งหมดนั่นแหละครับ ภาพชุดนี้ก็มาจากหนังเรื่องเผ็ดของคุณสุภชัยโตสัมพันธ์นะครับซึ่งเข้าฉายเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนปี 2018 นะครับที่โรงหนังเพชรรามาฉากคิวบูไล่ล่ากันที่ดูเด็ดเผ็ดมันก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับนอกนั้นจะเป็นฉากที่ใช้หมัดใช้มือนะครับ ดูนะครับเฉี่ยวรถเฉี่ยวแม่ค้าครับ แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่ 4 ครับสมบัติเมธานีกับกำธรสุวรรณปิยะสิรินะครับ รถ2คันนี้แหละครับ บี้กันนะครับตลอดเส้นทางนะครับ จริงๆบี้กันเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าผมตัดให้ดูสั้นๆนะครับเพื่อให้เห็นว่านี่คือ ฉากบู๊ไล่ล่านะครับซึ่งต้องใช้เงินในการลงทุนนะครับ เรียกว่าต้องเหนื่อยหน่อยนะครับกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ยังบี้กันอยู่นะครับ แล้วตรงนี้แหละครับ วนกันไปคนละทางนะครับ นี่ข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่จากหนังเรื่องนักเลงเทวดานะครับซึ่งสมบัติเป็นทั้งผู้สร้างแล้วก็เป็น ทั้งผู้กำกับการแสดงนะครับ ไฮไลท์ของเรื่องก็คือต้องการจะโชว์รถ2คันนี้แหละครับที่มาใช้บี้กันนะครับสะพานเทพหัสดินนะครับแล้วก็จะ เรียกว่าอะไรชนกันตรงนี้แหละครับไตเติ้ลเมธานีฟิล์มก็จะขึ้นตรงนี้แหละครับนี่คือ เรื่องที่4แล้วครับสำหรับฉากบู๊ไล่ล่านะครับที่ไม่ธรรมดาสำหรับหนังไทยนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเสือสี่แควของคุณพรไพโรจน์นะครับเรื่องนี้ปี 2019 นะครับ คุณดามดัสกรขับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าเป็น stand-in นั่นแหละครับแต่ว่า ดูแล้วสะใจสนุกนะครับคุณกรุงศรีวิไลนั่น กับรถเก๋งคันนี้นะครับไล่ตามแล้วก็ไล่ยิงนะครับ หลบนะครับ เห็นไหมครับ ก็นอกจาก หมัดหมัดมวยมวยแล้วนะครับในเรื่องนี้นะครับ ก็มีฉากนี้แหละครับที่ดูแล้วหวาดเสียวนะครับ กรุงศรีวิไลก็ยิงเนี่ย ดามก็หลบนะครับ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ถูกสักทีนะครับไม่อยากจะยิงแล้วเอาปืนซ่อนแล้วครับปืนเก็บแล้วนะครับ นี่ของคุณพรไพโรจน์นะครับเรื่องเสือสี่แควนะครับ ก็มีฉากคิวบู๊ไล่ล่ากันที่ สนุกแล้วก็มันสะใจนะครับ ไม่ไล่กันธรรมดานะครับมอเตอร์ไซค์กับหลังหันแล้วครับ ประจันหน้าสู้นะครับกรุงศรีวิไลจะทำยังไง เห็นไหมครับก็เห็นหน้าคุณดามอยู่นะครับตรงนี้เวลานี้เป็น stand-in ครับลงครับแล้วก็ไปต่อนะครับอีกเที่ยวหนึ่งครับ ขึ้นมาเลยอย่างนี้แหละครับนี่แหละครับ นี่คือเสือสี่แควนะครับ มาถึงเรื่องที่6ครับดูรถไปเยอะแล้วนะครับวันนี้มาดูเรือบ้างนะครับ คุณดามดัสกรไปก่อนนะครับคุณนาถภูวนัยตามมานะครับ ก็ เอาเรือหางยาวนี่นะครับไล่ล่ากันนะครับ ไปแล้วครับ เรือหางยาวนะครับนี่เรื่องคมเฉือนคมนะครับของคุณพยุงพยัคฆ์กุลนะครับ ก็เป็นฉากไล่ล่ากันซึ่งใช้เรือนะครับ เรือหางยาวนะครับดูฉากนี้ครับ ฉากนี้จะเห็น เรือเฉียวนะครับแล้วก็เหินขึ้น บนฟ้านะครับแล้วเวลาเหินไม่ธรรมดาครับต้องมีคิวบู๊กันนิดนึงนะครับไม่งั้นจะดูธรรมดาเกินไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เห็นว่าเป็น ผู้ที่ขับเรือนั้นเป็น ดามแล้วก็เป็นนาฏภูในจริงๆนะครับแต่จริงๆเป็น stand-in นั่นแหละครับ ก็ต้องถ่ายเจาะให้เห็นหน้าอย่างนิดหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวคนดูจะไม่เชื่อนะครับ ก็เป็นหนังคิวบู๊อีกหนึ่งครับที่ทำแปลกนะครับ นอกจากยิงปืนนะครับนอกจาก ต่อยกันด้วยหมัดนะครับเขาบอกต่อยกันด้วยหมัดซัดกันด้วยมีดนะครับยิงกันด้วยปืนนะครับก็มีอุปกรณ์แบบนี้เพิ่มนะครับก็คือใช้เรือในการไล่ล่านะครับ เรียกว่าสั้นๆนะครับแต่ว่าสะใจคนดูครับดูครับ บางคนบอกว่าเห็นความ วิบัติของคนอื่นแล้วสะใจนะครับคมเฉือนคมนั้นเข้าฉายครั้งแรกวันที่13ตุลาคมปี2019นะครับที่โรงหนังเพชรรามานะครับจากเรือก็มาสู่รถนะครับ ก็ยังเป็นคมเฉือนคมนะครับเป็นฉากซึ่ง ดูครับทำภาพสโลว์ให้เห็นด้วยนะครับก็ เรียกว่าเสี่ยงกันทั้งนั้นแหละครับทั้ง ผู้แสดงนะครับแล้วก็เรืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใช้เรือหางยาวขนาดเล็กนะครับ เห็นไหมครับคุณดามดัสกรนะครับแล้วก็พระเอกก็จะเป็นคุณสมบัติเมธานีนะครับนี่คือเรื่อง ใครใหญ่ใครอยู่นะครับ ก็ เห็นไหมครับ เรือหางเต็มไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าเสียงดังสนั่นลั่นทุ่งนะครับเป็นหนังซึ่ง คนดูในสมัยนั้นชอบนะครับเพราะว่า คือดูรถมันก็อีกแบบหนึ่งนะครับ มาดูการล่าทางเรือเห็นไหมครับ คนที่ เคยคอมเมนต์นะครับบอกว่าเคยไปดูการถ่ายทำฉากนี้ด้วยนะครับกว่าจะเสร็จนี่ นานนะครับเพราะว่า เก็บแต่ละฉากนี้ค่อนข้างยากนะครับ ดูครับกล้องนะครับ ไม่ใช่ขับแบบ ช้าๆนะครับขับเร็วจริงๆนะครับให้สังเกตที่น้ำที่กระจายด้วยนะครับ บางคนบอกว่าเขาอาจจะขับช้าก็ได้นะครับแต่ว่าให้ท่านสังเกตน้ำที่กระจายนะครับว่า ก็กระจายพอสมควรนะครับ ถ้าใครเป็น คนที่นั่งเรือบ่อยๆนะครับจะรู้นะครับว่าถ้าน้ำกระจายเยอะขนาดนี้นั้นก็ต้องขับเร็วพอสมควรนะครับสมบัติเมธานีครับยิงครับ นี่คือหนังเรื่องใครใหญ่ใครอยู่นะครับ ออกฉายเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน ปี 2019 นะครับที่โรงหนัง แมคเคนน่านะครับก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่นอกจากจะใช้หมัดใช้มวย ใช้ปืนในการ ต่อสู้กันแล้วนะครับก็ยังมีฉากไล่ล่าซึ่ง เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับฉากแบบนี้ต้อง ลงทุนสูงนะครับ แล้วก็ต้องเสี่ยงต่อการที่จะเกิด อุบัติภัย แบบนี้ ลองสังเกตดูสิครับ เวลาเขาถ่ายนี่ ถ้าเป็นสมัยนี้บอกว่าดูครับเห็นไหมครับกระเด็น ต้องรีบเก็บนะครับไม่งั้นจมน้ำตายเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใส่ชูชีพเลยนะครับ ดูนะครับเรือพังจริงๆเลยนะครับ นี่ผมตัดแบบรวดเร็วที่สุดเลยนะครับดูครับหลบนะครับเพราะว่าไม่งั้นถูกเรือชน คุณดามดัสกรนะครับนี่ถ้าตกน้ำจมน้ำจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเร็วแล้วก็ น้ำลึกนะครับไม่ใช่น้ำธรรมดานะครับที่จะอาจจะเป็นคลองที่เชื่อมมาจากทะเลนะครับแถวแถวสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามนี่แหละครับ บางทีคนเขาดูเขาบอกว่าไม่ save การแสดงเลยนะครับก็ นี่ปี 2019 นะครับอย่าไปคิดมากนะครับสมัยก่อนนั้น ขนาดปี 224 25 เรือหางคุณจารุณียังตกน้ำไปแล้วนะครับ แล้วอันนี้นะครับ ดูนะครับก่อนนั้นตั้งนานนะครับ นี่ ดูฉากนี้ครับสามลำนะครับไล่สวยเลยนะครับ คือมองไกลๆนี่สวยนะครับแต่จริงๆคนแสดงนี่เสียวเลยนะครับ ดูครับแปดไปนะครับปื๊ดนะครับ สามลำนี้จะเป็นไฮไลท์ของเรื่องเลยนะครับยิงกันมามากมายแล้วนะครับสามลำนี้น่าจะเป็น ผู้ที่ขับเรือเก่งนะครับแต่ว่า เขาใช้ดาราแสดงนะครับเห็นไหมครับเวลาดูใกล้ๆแล้วจะเป็นตัวดาราจริงๆนะครับแต่เวลาเหินนี่นะครับ เวลาเหินนี่จะต้องใช้ stand-in แน่ๆแหละครับนี่สมบัติเมธานีนะครับ เพื่อที่จะจับภาพระยะไกลตรงนี้แหละครับที่จะเหินครับไปก่อนครับดามดัสกรครับแต่ว่าน่าจะเป็น stand แล้วลงไปแล้วครับ เหินข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะครับ อีกลำหนึ่งครับมีทั้งหมด3ลำสมบัติครับเหินบ้างครับ แป๊วนะครับ หลบนะครับ ดูนะครับ ไม่ใช่สมบัติหรอกครับ เป็นสแตนนั่นแหละครับ ขณะนี้โอ้โหตรงไปในน้ำเลยนะครับ แล้วอีกลำหนึ่งครับ อันนี้ เป็นตัวธรรมดา ทิ่มบนรถ10 ล้อเลยครับโอ้ย ไม่รอดครับโอ้ยและนี่เหินต่อหน้าเลยนะครับ นี่แหละครับ ฉากบู๊ไล่ล่าที่ไม่ธรรมดาของหนังไทย